เอาไอ้แทนเป็น
เบส
พี่เบส
เบส
ไม่ใช่
เอานี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ ต้องไปทำอะไร
<laughs>
นี่คืออะไร
สรุปการเกมเป็นไงบ้างพี่กิฟต์
ว่าไงเพื่อน
ไอ้ว่านมึงทำให้กูเสียเวลาเลยเมื่อกี้
พี่กิฟต์โทษทีว่ะ
พี่เอกพี่เป็นบ่อยแล้วจริง
อย่าทำพี่ขอร้องขอร้อง
พี่กิฟต์
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่
<laughs>
เจมส์
พี่เอา
ใครเป็นเอ้ยใครเป็น
เฮ้ย
ใครเป็นผู้
เดี๋ยวเบสยืน
เอาไอ้แทนเป็น
เบส
พี่เบส
เบส
ไม่ใช่
เอานี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ
เอาเดี๋ยวมันอันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้
โอเคงั้นแสดงว่าอ๋อเดี๋ยวนะพี่เป็นเหรอ
คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะคืองงว่ะอ้าว
โอเคก็ไว้อะไรแดก
เดี๋ยว
โอ้ย
พี่กิ๊ฟ
มันคือตัวหน้าเจสารป่ะมันคือสารกับจำเลยเหรอ
ของผมมันเหมือนแบบบังคับแขวนคอในคนหนึ่ง
คือฟ้อง
ไม่รู้พี่เจเป็นคนใส่พี่กิฟต์ป่ะ
แล้วผมเป็นนี่แคนาเดียน
ไม่ได้ตั้งใจกดใส่พี่กิฟต์แต่คือมันยืนกันอยู่นัวๆผมว่ากด
แล้วกดอย่างเงี้ยคือบังคับฆ่าพี่แล้วเขาเป็นคนดีก็คือเราเสียไปฟรีๆเลยอย่างเงี้ย
อันนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแย่จังเลย
บอก
เฮ้ยนี่เก่งมากเลยโลนไอวางยาเพราะมันแบบสามารถกดแล้วแบบว่าไม่ได้ฆ่าทันทีได้ด้วย
พี่กิฟต์แล้วอย่างงี้คือตอนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวนะใครตาย
เออโลนี้โคตรดีอ่ะ
จากเสียงสุดท้ายที่ออกจากปากกายก็คือ ไอ้นายอยู่ฝั่งเดียวเอ้ยไม่ใช่แล้วก็
เอาล่ะผมคิดว่าพี่กายอาจจะกัดลิ้นตัวเองพี่ตอนที่พูดก็เลยมีความผิดพลาดเล็กน้อย ดีแน่นอน
ไหนจำได้ไหมที่เราบอกว่าถ้าใครจะมาเช็คเราแล้วถ้าเราเป็นคนไม่ดีเราต้องป้องกันตัว
ผมยังจำได้ดี ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขออนุญาตไปพูดบนเวทีเลยกัน
ปลาใส่
มอบไม้ให้เลยมอบไม้ให้เลย
พี่รอฟังอยู่
ใช้ให้คุ้มครับ
มือนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ ดีใจนะครับที่ทุกคนมาอยู่รวมกันในวันนี้บ้านเมืองของเรา สงบสุขดีมีแต่เรื่องดีๆ ผลผลิตก็งอกงามนะครับ ระบบสาธารณูปโภคยอดเยี่ยมผมคิดว่าเมืองของเราจะเติบโตไปได้ดีถ้าคุณเลือกผมเป็นนายกในปีหน้า
ลิ้นเหมือนมาก
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
เหมือนมากเลยอ่ะ
ผมเลือก
ดีใจมากๆดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับผมจะทำให้เมืองนี้เติบโต เป็นเมือง
ว่ามาแทนลุง
แห่งอุตสาหกรรม
คนเนี้ย
เป็นโอเค แม่
ทำไมกูโคตรสวยเลยวะ
พี่กิ๊ฟ
คือ
ตัวเองเลยอ่ะ
คือเจมแบบว่ากดแบบว่าได้แม่นยำมากอ่ะ
แล้วพี่กิ๊ฟเป็นอะไร
คือไปกูไปยืนข้างคนซวยตลอด
เจมส์เก่งมาก เก่งมากเจมส์
ฮะกูกด มั่วๆในดงเนี่ยนะ
เพื่อนสไตล์การสืบ
ขอดู
โคตรโหด
นี่เป็นคนที่หมอชันสูตรหนูยังไม่ได้เล่นเลย
ผมขอโทษพี่กิ๊ฟผมขอโทษ
พี่ยังงงอยู่เลยมันคืออะไรวะ
ขอโทษนะพี่
เฮ้ยพี่ไม่เคยว่าเพื่อนพี่อยู่แล้ว
ไม่เอามาสืบกัน
ความสามารถความสามารถของพี่มันคือเหมือนกับของไอ้นี่เลยนี่วิเจเลนเต้เลยนี่
แม่งโคตรโหดเลยว่ะข้อมูลเยอะอยู่
เลยเจมส์คือคิดมาอยู่แล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นพี่กิฟต์ใช่ไหม
โหดโหด
ครับ
สุดยอดจริงว่ะเจมส์
คูเลสเด็ด
ชอบอ่ะคนลุกเก่งจัดเลยว่ะเก่งมาก
เกาหัว
When QU
เราจะ ผมไม่เคยเดินพ้นออกไปแถวนี้เลย
เราไปทำ quest กันไหมสองคนไปปะ คือพี่เป็น ทาวโลแบบว่าโง่ๆเลย
พี่ผมเป็นเวสแลนด์
ทำอะไรได้นะ
เวลาโดนคิวจะ alert
อ๋อ หมายถึงว่า alert คนที่คิวเหรอ
แต่มันต้องใช้ ability ระหว่างนั้น
ของพี่คือถ้าพี่ตายไอ้นั่นจะ cooldown นานขึ้น
พี่เอกจุก Tanny อยู่
ช่วยด้วย Tanny ขำ Tanny ขำ
พี่เอกจุก
Tanny ไล่ฆ่ากู Tanny ไล่ฆ่ากูช่วยด้วย
พี่จะดีผมทำไมเนี่ยพี่เอก ฮะผมยังไม่ทำอะไรเลย
มึงขำทำไมอ่ะเมื่อกี้มึงขำอ่ะ
ไม่ได้ขังผมแค่มาสูดอากาศข้างบนเฉย
เมื่อกี้ Tanny ขึ้นไปข้างบนกับกูเว้ยแล้วทีนี้ว่าอะไรอ่ะพี่แล้วเนี่ยยิ้มแบบยิ้ม
อะไรอ่ะ
ไม่
คืออะไรวะเนี่ย
เป็นคนอารมณ์ดีมันผิดตรงไหนพี่
โหเป็นไปเหมือนห้องน้ำจริงด้วย
น่ากลัวจังเลยนะ
แล้วหนูเช็คพี่ไนท์กับพี่เอกเป็น same faction หมายความว่าอะไร
อยู่ฝั่งเดียวกัน
อุ้ย
เอ้า
แล้วหนูก็เช็คสลานซิสกับอูนิเป็นฝั่งเดียวกัน
ตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย
แค่ยิ้มก็ตาย
อันนี้ก็คือเป็นคนดี4คนแล้วมั้งหรือไม่ก็มีคู่หนึ่งที่เป็นคนไม่ดีอะ ที่มึงเช็คอะ
อันนี้
อ๋อ same faction คือ2คนนั้นอยู่ฝ่ายเดียวกัน
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีหรือไม่อุ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเอ้า
ไอ้เจ๊มาปาหมอยหน่อยเจ๊มาปาหมอยเราเจ๊ปล่อยมาเลย
ยืนตั้งหลายคนทำไมเป็นกูวะ แม่งเอ้ยแล้วโดนวางยามั้งน่ะ ว่ายังไงอาเธอร์
ว่ายังไงพี่ชาย
เป็นหรือเปล่าล่ะฮะ
พี่ ทำไมไม่ยืนรออีกสักประมาณ20วิแล้วมาดูด้วยกันเหรอว่าผมเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยพี่เป็นคนดีคือพี่เป็นไงเนี่ยพี่เป็นโลที่ชื่อว่าเซน เซน เซน
เฮ้ย
เฮียเวียไม่ได้เล่นเลย
ยาวมากเลย
มีพี่เต้
กายไม่ได้เป็นคนฆ่าครับผมจะบอก
ให้เพราะว่า
ผมเช็คไปละ
ใครโดนเป็ดปาร์ตี้
ผมไม่ได้ฆ่า
เดี๋ยวเจมโดนเป็ดปาร์ตี้เจมผ่านใครมา
แล้วก็ Tanny ไม่ได้ฆ่าศพแรก
ผมโดนเหรอผมไม่ได้โดน
ไนท์กับแพทอยู่ไหนอะไนท์กับแพทอยู่ไหน
ผมอยู่
ใช่
ตรงฟาร์มครับผมแล้วก็วิ่งวนออกซ้ายผ่านหน้าถ้ำไม่เห็นศพเลยแม้แต่น้อยเพราะผมไม่ได้เข้าไป
เดี๋ยวมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ Tanny ไม่ใช่ Tanny ไม่ใช่ Tanny
น่าสนใจมาก
มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เกมหรือเปล่าเสียงเลยแปลกๆ
คดีนี้รีบทำ quest ดีกว่าไม่งั้นตาย
ได้เวลาแล้วว่ะได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วแป๊บนึงนะ
ผมว่าลุงไนท์กับน้องแพท
เฮ้ยเอ้า
ไอ้ได้
ตรงนี้เลยเหรอ
ไหนตายไหนตายไหนตาย
โอ้ my god บ้าเอ้ย
แล้วมึงจะฆ่ากูทำไมไหน
แป๊บนึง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 
อ๋อ
มึงไปนั่นเหรอ
กูอยากรู้แค่ว่าตอนที่กูฆ่าพี่กิ๊ฟอ่ะมึงตอนที่กูฆ่าพี่กิ๊ฟมึงไม่เห็นได้ยังไงมึงฆ่าศพพี่กิ๊ฟ
กูเห็น แต่กูเลี้ยงมึงไว้ไงคือกูเห็นด้วยกับการที่มึงฆ่าพี่กิ๊ฟ
โอ้ยเหี้ยมึงเลี้ยงผีว่าผมจะเป็นคนดีครั้งหน้ากูจะทำอย่างนั้นด้วย
เลี้ยงผีไว้ทำไมวะงงว่ะ
เรา
innocent น่ะ Tanny innocent น่ะ
ที่
เลี้ยงผีพี่
ก็กูเห็นมึง
คนเลี้ยงผี
มึงฆ่าพี่กิ๊ฟเสร็จแล้วกูก็บอกว่าไปเพื่อน
โอ้ my god
คนเดือดคนอันตราย
พี่กิฟกับกูอีกแล้ว
ทุกรอบเลยกูอ่ะ ไอ้ไหนแม่งต้องยิงได้ไม่รู้เป็นไร ทุกรอบอ่ะด้วย
แล้วว่านแบบว่าเห็นพี่กิ๊ฟตายต่อหน้า
จังหวะมันไม่ดีอะดิพี่
งงนะครับ
ไอ้ไหนโอเครอบนี้เรานั่นนะ
เศร้าอ่ะ
ครั้งนี้ปลอดภัยแน่นอนพี่ยกเว้นแต่พี่จะเป็นคนกระแทกหน้าผมบ้างแล้วพี่อยากกระแทกหน้าผมบ้างวะ
พี่โอเคพี่โอเคพี่โอเคกับเราอยู่แล้ว
สองคนเนี้ยชอบ
เออปลอดภัยอยู่แล้ว
เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเกม
ใช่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 
อันนี้คือมีดหยิบขึ้นมาจากเอวยังพี่
เสียดายที่กูไม่มีมีดนะ
ครั้งนี้เราทำงานร่วมกันได้เราลืมความอดีตได้เลวร้ายแล้วก็
เรามาร่วมทำภารกิจกันดีกว่า
เริ่มต้นกันใหม่อ่ะนึกออกปะ
จะทำอะไรก็รีบทำ
You use ability
ครั้งนี้ผมเป็นนักสืบคุณว่านพูดจาดีๆหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ถ้าไหนเป็นมันจะไม่ได้พูดอย่างนี้เว้ย
เฮ้ยกูเป็นนักสืบจริง
ก็กำลังใจแต่เหมือนกัน
พี่เจมคือผมรู้ว่าพี่อยากลองโลใหม่ คือหมาอยู่ที่พี่เจม
ใจเหี้ยม
ไม่
เจมอีกแล้วเหรอ
แล้วคือพี่อยู่ด้านขวาอยู่คนเดียวเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งเดินสวนกายไปกายไม่ใช่เหรอ
เอางี้เจมมึงจำที่กูเดินไปหามึงได้ไหมเพราะว่าหมากูก็มีหมาเหมือนกันแล้วมันนำไปหามึงแต่กูต้องหาเรื่องชวนคุย
แล้วหมาสองตัวเลย
หมาไล่กัด
มีโอกาสอะไร
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับและผมมีข่าวที่จะบอกทิ้งท้ายเอาไว้นะว่า ผมมาเป็นโลที่วางยาพิษคนได้ผมวางใส่พี่เอกไป และตอนนี้ ยาพิษที่ขวดก็อยู่ที่ปากไอเต้แล้ว หลังจากนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมาแล้วกันนะ
ไม่นะ
คิว
ไม่ก็
เอายาพิษวาง
เอายาแก้พิษ
วางคาปาก
เอายาแก้พิษเปล่าเอ้ยงั้นโวย innocent ให้หน่อย ไม่ทัน
ก่อนพี่มาเต้โอ้ยพี่มาเต้ ไม่ พี่ชาย
My God
ปล่อย เราทำอะไรกับศพนี้ไม่ได้ไปกันเถอะ ที่น่ารู้ที่รู้คือ ผมกับพี่เต้เป็นคนดีเป็นคนเลี้ยงหมาทั้งคู่
เวลาโหตุ
ใครมีเรื่องจะกล่าวอะไรเต้กล่าวได้
จงเป็นสุข
เจอศพมาเรียกผม
ลาก่อนพี่ชาย
ส่งมา
มาพี่มา
ไอ้ถ้ากูตายอ่ะ มันน่าจะบอกว่าใครเป็นคนฆ่าเว้ยถ้ากูกดทันนะ
ได้ไงอันเนี้ยมันต้องเปิดตรงเนี้ยหมายถึงยังไงนะพี่
คือ role พี่อะ role พี่ถ้าเกิดพี่ถ้าพี่ใช้ ability ถ้าเกิดใครฆ่าพี่ตอนนั้นตอนที่พี่ ability ติดอยู่อะคือเขาจะ เผย
เรื่อง
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยมีแพตตี้สองคนอีกแล้ว มีแพตตี้สองคนอีกแล้ว ตัดไม้ใช่ป่ะพี่ตัดไม้ตรงนี้ปะ ไอ้เหี้ย Roblox โคตรบ่อยเลยทำไมมัน Roblox บ่อยขนาดนี้วะเนี่ย อะไร
เบิร์นดิสทอย ไอโทเทมอ้าว
สามศพเลยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเหลือกัน4 คน
ฆาตกรโคตรเดือดเลยอะฆ่าสามคนในราวเดียวได้ด้วยเหรอโคตรเอาเรื่องเลยทำได้ไงวะนะคน
เพราะว่า ว่านกับพี่เดินด้วยกันแบบไม่มีทางไปฆ่าสามคน
ถ้าอย่างนั้นก็มีแค่คนเดียวแล้วพี่เพราะผมเดินกับพี่กิ๊ฟตลอด
ว่ายังไงบ้างแพตตี้
วัน
แพตตี้ทำไมถึงได้เดินคนเดียวล่ะ พี่มั่นใจป่ะพี่ว่าอยู่ไงว่าจริง
quest เราก็แบบเดินเจอกัน
ว่านส้มสะพานอยู่พี่เอฟ
ว่านไม่น่า
เสียใจแพตตี้
สามคน
ฝั่งนั้นเขายืนยัน
พรูฟว่านได้บอกเลย
มันก็มี
แพตตี้
อะไรที่แบบพูฟได้อะพี่มี role อะไรที่พูฟได้ไหมแบบว่า
มี
ไม่นะ
เอาใช้ ability ให้มันเป็นประโยชน์ได้ไหมหนูขอร้องแหละพวกพี่มี ability ที่ดีแต่พวกพี่แบบว่า ชี้นัวไปหมดอ่ะ ใช้ให้มันคุ้มหน่อยพี่เล่นในเกมนึงอ่ะ ใครที่แบบเช็คได้อะมาเช็คเลยดีกว่า หนูขอร้องล่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปเป็นหน้าที่ผมเอง แต่ละนักสืบมือทองแห่งเมืองผมจะขออนุญาตละคุณแพตตี้ยืนอยู่นิ่งๆนะครับ
ได้ครับผม
ทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็
ตรวจโดยดี ไม่ขัดขืน
แต่ว่านี่ยังไม่ 100% นะ
ห้ามขยับไปไหนเด็ดขาด
ไม่ขยับครับไม่ขยับ
ออกไปอยู่ซ้ายคนอื่นออกไปอยู่ซ้ายหมดเลยให้ผม
ครับ ออกไปครับ
ได้
เสื้อสีส้มมีกลิ่นไซยาไนด์เล็กน้อยขออนุญาต
โอ้โหชัดเจน เป็นการกระทำที่พี่ชอบมากๆเลยการเห็นไอ้ไนท์มันโดนกระแทกแบบนั้นอ่ะ
พี่ไนท์คือพี่อ่อนแอมากคือพี่แค่โดนแอปเปิลปลามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาแอปเปิลปลาคนตายพี่บ้าหรือเปล่า เขาป่วยอยู่แล้ว
มันจะฆ่าคนได้ยังไง
เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะไนท์มันสะดุดแบบสะดุดล้มเองอ่ะมันไม่ได้โดนแพตตี้ฆ่าพี่ เห็นด้วย
ใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้แพตตี้
เอาคนอะไรโดนแอปเปิลปลาตายเมื่อกี้พี่ไนท์แบบขอ
เรา skip เราปล่อยให้ไนท์มันตายไปปล่อย skip ไปให้ไนท์มันตายฟรีไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำ quest จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยพี่ต้องทำ quest กันวะ เอฟ
ไม่ดี ฮะ
ขึ้นไม่แอบก่อนขึ้นไม่แอบก่อน อุ้ย ต้องไปทำละอ้า
อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าพี่ไนท์ทักใน stream มาบอกว่าฆ่าพี่กิ๊ฟให้หน่อยเพื่อที่จะได้
โบยกูด้วย ตายแล้วยังโดนโบยได้อีกกู ได้ทักพี่กันแย่
นี่ ฉันคงคิดแล้วสินะ
ใช่แล้วล่ะทำภารกิจได้ลุล่วงแล้ว
อย่างนั้น
รู้ตัวเองได้ไหม
แพตตี้ฆ่าวาดให้ด้วย
มีอะไรจะพูดส่งท้าย
และเกมนี้นะคะที่ฉันรู้สึกสนุกมากแต่รู้สึกสนุกไม่สุดเพราะว่าพี่เจมตายห่าก่อนนะคะมันเล่นยากมากๆนะคะเกมนี้คราวหลังกรุณาอย่าตายก่อนเล่นคนเดียวลำบากมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วโดน
เก่งมากแพตตี้
แต่คนเดียวฆ่าได้สามคนในราวนี่แบบสุดๆเลยนะพี่
ต่อยทั่วเลย
สามคนในราวที่อย่าง
พยายามแล้วค่ะ
มีแวะมาต่อยกูด้วยเมื่อกี้
เหมือนพวกที่แบบว่าเดินผ่านแล้วก็แวะตบหัวทีละคนทีละคน
คำพูดที่ล่อลวงของเธอทำให้ฉันต้องปล่อยเธอไป
คือแพตตี้สุดยอดมากอ่ะ
สุดท้ายก็ตายด้วยงูเห่า ชั่วช้าสาผ่าน
แพทมันไม่มันไปยืนทำ quest ตรงบอร์ด แล้วบอร์ดไม่มี quest ว่าถามแชท
คือ
ต้นเกมไม่แค่หรอวะแพทก็ฆ่าผมเลยแม่งเลย
เฮ้ยเสียงไปแบบว่า
ตายเพราะเนี่ย
ทำไมตะกี้เสียงมันแบบ
เสียงแบบหนู
ดูนี่ตูน
<laughs>